สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมอีกแล้วนะครับเซเว่นสายเลาะนะครับ วันนี้ผมก็จะพามาดูผักนะครับท่านผู้ชมผักบุ้งนะครับท่านผู้ชม เห็นไหมครับ อันนี้ผมก็ อยู่โรงเรียนนะครับ ตอนเช้าเลยครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับ อันนี้ก็จะเป็นแปลงของหมู่ผมนะครับท่านผู้ชม สี่ห้าแปลงนี้นะครับ เห็นไหมครับ ผมก็อยู่โรงเรียนนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นแปลงของพี่เขานะครับท่านผู้ชม นะครับท่านผู้ชม นี่ครับท่านผู้ชมไปดูกันเลยครับ ครับท่านผู้ชม ผักบุ้งนะครับ นี่ครับ นี่แปลงผมกับนายก๊อฟนะครับ ปลูกเป็นคู่นะครับท่านผู้ชม เห็นไหมครับ นี่ครับท่านผู้ชม ครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชม กำลังขึ้นเลยนะครับท่านผู้ชม ครับท่านผู้ชม นี่ครับท่านผู้ชม เห็นไหม ครับท่านผู้ชมไปแล้วครับ เล็บที่กำลังจะออกก็มีนะครับท่านผู้ชมเห็นไหม ครับท่านผู้ชม นี่ครับ สวยเลยครับ ตรงนั้นก็จะเป็นสถานที่ที่เราถ่ายคลิปกินอาหารนะครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับ นี่ครับท่านผู้ชม ตอนนี้อยู่โรงเรียนบรรยากาศตอนเช้าๆนะครับท่านผู้ชม เห็นไหมครับ อันนี้ก็เป็นป่ากล้วยนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ แปลงนี้ผมปลูกกับนายก๊อฟนะครับท่านผู้ชม ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับท่านผู้ชม ขอบคุณครับ บ๊ายบาย